ชาบูเสียบไม้ไม่อั้น 219 บาท ทั้งหมู 3 ชั้น ทั้งซีฟู้ดนี่ค่ะ กินได้ไม่อั้นเลยนะคะ เดือดๆแบบนี้เลย น่ากินมากเลย นี่ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ค่ะ ลุยไปเลยค่ะ บะหมี่เป็ดย่างลมควันเยิ้มๆอย่างนี้เลยค่ะ ราดน้ำจิ้มแบบนี้เลย น่ากินอย่างนี้เลย หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ อวบๆอย่างนี้เลย สีส้มๆอย่างนี้เลย ซีฟู้ดค่ะ กลิ่นหม่าล่าเบาๆนะคะ KOBY Let's Go ค่ะ ตอนนี้กูอยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ จะพามากินร้านลับค่ะ เป็นบุฟเฟ่ชาบูเสียบไม้ไม่อั้นนะคะ อ่ะใครยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่ ลงหม้อสุกี้ บรรยากาศในร้านค่ะ น่ารักเหมือนคาเฟ่เลยค่ะ มาดูของสดกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ219 บาทมีของทานเล่นด้วยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวผัดนะคะ มีหยกค่ะ เป็นไฟรายมีของหวานด้วยนะคะ ไอศครีมค่ะ มี3รสค่ะ ชาบูไม่อั้นหมดนี่ 219 บาท ทั้ง3ชั้นซีฟู้ด เนื้อลิปอายก็มีนะคะ นี่ค่ะ ชาบูเสียบไม้ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ นี่เลย พอเข้ามานะคะ เขาจะให้เลือกน้ำซุปค่ะ มีน้ำใส น้ำดำ หม่าล่ามิโซะ แล้วก็ต้มยำน้ำข้นนะคะ พี่กบเลือกมาเป็นน้ำดำกับน้ำหม่าล่านะคะ น้ำจิ้มนะคะนี่ค่ะ จะมีพอนสึนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็ซีฟู้ดค่ะ มีเครื่องเคียงให้ด้วย มีพริกกระเทียมมะนาวนะคะ เผื่อใครจะปรุงเพิ่มนะคะ มาเริ่มกันที่หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นสไลด์นะคะ นี่ อันนี้น้ำซุปหม่าล่าค่ะ กลิ่นหม่าล่าเบาๆนะคะ อร่อย หมูนุ่มมาก จิ้มพอนสึอร่อยค่ะ หอมมากเลย บะหมี่เป็ดย่างลมควัน อยู่ใน 219 บาท เยิ้มๆอย่างนี้เลยค่ะ เมนูพิเศษของเดือนนี้นะคะ สั่งได้คนละ1จานค่ะ น่ากินอย่างนี้เลย มาค่ะ ชาบูเสียบไม้ ลงไปเลย หมูกระบอกค่ะ ลงไปอย่างนี้เลย ปลาหมึกกรอบก็มี ปลาหมึกสดค่ะ มาทั้งทะเลเลยค่ะ กุ้งลงไปเลย หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ เกี๊ยวกุ้งค่ะ ลงไปเลย ชาบูเสียบไม้ไม่อั้น 219 บาท ทั้งหมูสามชั้น ทั้งซีฟู้ด นี่ค่ะ กินได้ไม่อั้นเลยนะคะ เดือดๆแบบนี้เลย น่ากินมากเลย นี่ บะหมี่เป็ดย่างลมควันค่ะ ราดน้ำจิ้มแบบนี้เลย
เป็ดเป็นไงบ้าง
หอมนุ่มมีกลิ่นลมควันค่ะ ชาบูเสียบไม้แบบจุกๆค่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ค่ะ ลุยไปเลยค่ะ อืม โอ้ย อืม ไส้กรอกกะเพราค่ะ เด้งด้วย มีกลิ่นกะเพราค่ะ อร่อย หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ อวบๆอย่างนี้เลยค่ะ สีส้มๆอย่างนี้เลย ซีฟู้ดค่ะ มาเร็วมาเข้าปากเร็ว อืมอร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดโอเคมากเลยค่ะ หมูกระบอกค่ะ เดือดเดือดแบบนี้เลย น้ำจิ้มสุกี้ ฉ่ำๆอย่างนี้เลยค่ะ อืม หมูผัดเยอะมาก อร่อยอ่ะ กินกับน้ำจิ้มสุกี้เข้ากันมากเลยค่ะ อร่อย น้ำเป็นน้ำ refill นะคะ 39 บาทค่ะ สาหร่ายวากามิค่ะ ลงไปเลย ลงไปลงไป ยำสาหร่ายค่ะ อืม อร่อยอ่ะ ของหวานตบท้ายค่ะ ไอศครีมค่ะ แคนตาลูปนะคะ กับวานิลา choc chip อืม หวานหอม ชื่นใจมากเลยค่ะ อิ่มมากๆเลยค่ะวันนี้ลงหม้อสุกี้นะคะ สาขาเมืองทองธานีค่ะ 219 บาท คุ้มมากๆเลยค่ะ ทั้งอิ่มทั้งคุ้มนะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะ เพื่อนๆคะอย่าลืมกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกบด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรต้องคอยติดตามนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ